สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 37 แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเติบโตเพาะเมล็ดข้าวนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆก็มาพบกับครูอีทนะคะ นางสุภาวดีเขาผ่อง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมานะคะ วันนี้ครูอีทก็จะพาเด็กๆมาดูทุ่งนากันค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ ก่อนอื่นเด็กๆก็ต้องมารู้จักลักษณะของข้าวกันก่อนนะคะ ข้าวเป็นพืชตระกูลหญ้านะคะ มีต้นสีเหลืองนวลนะคะ มีผลเป็นเมล็ดนะคะ จะอยู่กันเป็นช่อนะคะ เมล็ดของข้าวจะเป็นลักษณะรีๆยาวๆนะคะ ก่อนที่ข้าวจะสุกนะคะ เปลือกของเมล็ดจะเป็นสีเขียวนะคะ เวลาข้าวสุกแล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลหรือสีเหลืองอ่อนนะคะ ส่วนเม็ดข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นมีลักษณะแข็งนะคะ ข้าวก็จะมีกันหลายสายพันธุ์นะคะ ข้าวที่เด็กๆรู้จักนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะมีสองสีนะคะ เด็กๆ มีข้าวเหนียวสีขาวกับข้าวเหนียวสีดำนะคะ แล้วก็มีข้าวเจ้านะคะ สถานที่ที่ใช้ปลูกข้าวเราเรียกว่านาข้าวนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นที่ที่น้ำขังอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ ขั้นตอนในการทำนานะคะ เราก็ต้องไถ พื้นที่นาของเรานะคะ เพื่อให้ดินร่วนซุยก่อนนะคะ แล้วก็กำจัดวัชพืชที่อยู่ในนาออกไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็หว่านข้าวลงไปเลยค่ะ หว่านข้าวลงไปแล้ว เราก็ต้องให้น้ำมีน้ำอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ต้องคอยกำจัดวัชพืชกับ แมลงที่จะมากินข้าวของเรานะคะ เมื่อข้าว โตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะออกรวงออกมาเป็นรวงข้าวจะเป็นลักษณะเม็ดสีเขียวๆก่อนนะคะ พอถึงเวลาที่ข้าวสุกพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวได้ก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ หรือสีเหลืองทองนั่นเองค่ะ การนำข้าวมาประกอบเป็นอาหารนะคะ ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ เช่น ข้าวเจ้า เราก็สามารถเอามาหุงกินเป็นข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ เราจะเอามาทำเป็นขนมก็ได้นะคะ เช่นขนมครกนะคะ ขนมครกก็ทำมาจากข้าวเจ้านะคะ ส่วนข้าวเหนียวเราก็สามารถเอามานึ่งแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวก็สามารถเอาไปทำขนมได้หลายอย่างนะคะ เช่นข้าวต้มมัด หรือข้าวหลามนะคะ ที่เด็กๆรู้จักอันนั้นทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ ส่วนประโยชน์ของข้าวนะคะ ข้าวมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กๆ เช่นช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เพิ่มพลังงานทำให้กับร่างกายของเรานะคะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะ ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองค่ะ ส่วนข้าวกล้องมีประโยชน์นะคะ มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความแก่ชรานะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสด้วยนะคะเด็กๆ ในข้าวกล้องยังมีวิตามิน B3 นะคะ ซึ่งบำรุงสุขภาพผิวหนังนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้าวไปแล้วนะคะ ดังนั้นเวลารับประทานข้าวนะคะ เด็กๆควรรับประทานข้าวให้หมดจานนะคะ เพราะการทำนาข้าวกว่าจะได้ข้าวมา มันมีขั้นตอนเยอะนะคะ เกษตรกรต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ ในการทำนาข้าวนะคะ ดังนั้นเด็กๆอย่ากินข้าวให้เหลือนะคะ ควรรับประทานให้หมดจานนะคะ วันนี้ครูอิทก็ได้ให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวไปแล้วนะคะ ต่อไปขอให้เด็กๆไปพบกับครูจุ๋มค่ะ ดูซิวันนี้ครูจุ๋มมีอะไรมาฝากเด็กๆกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูจุ๋มนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ ได้รับความรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง เติบโตเพาะเมล็ดข้าวกับคุณครูอีทไปแล้ว วันนี้นะคะครูจุ๋มก็มีเพลงข้าวมาฝากเด็กๆนะคะ เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย